นะครับวันนี้โดด น้ำออกจาก เขาครับ เขากำลังวาน ได้นี่แหละครับนี่ น้ำมันไหลมันท่วมฝนตกมาก็เลยโดดออกครับ มาเบิ่งครับจับปลา
นั่นตาแล้ว
มันสิมีปลาครับ
ตาแล้วจะเดินไม่ได้ไง
มา
เดินไม่ได้ไง
นี่มาทางนี้เลย นี่ครับ โดดออก
ตาเดินดูน้ำไหม
นี่โดดใกล้บกแล้วครับ นี่ครับ เอาไถหน้ามาโดด ครับ น้ำมันท่วมเขาซะแล้วครับพูดหุ่นปลาครับพุ่น พุ่นปลาแลนพุ่น นี่มีปลาใหญ่วะที่มีแต่ปลาหน่อย
อันนี้เพิ่นเข้าเปิดปิดไว้
นี่ครับเอานี่ตรงไว้เดี๋ยวปลาซิ่วมันสีมาเขาใน เอานี่มันสิข้ามมาทางนี้ได้
บ่มีเด้อ
ไอ้หัวกบเออนั่นหัวกบ ตัวนั่นนั่นปลาซิวเอา ขนาดโอ้ปลาโอ้หัว หัวกบ นะครับ โอ้ตัวงาม
ไหนจ้ะ
อุ้ยลงลงเหรอ
มันนั่นตามีปลาอยู่ในของนั่นเลย
อันนี้ปลาปลาซิว คุณน่ะปลาซิวกระโดด คุณน่ะ
แต่มันจะหมด
พุ่นพุ่นพุ่นปลาซิวกระโดดครับ เออ ปลาซิวอ้าวโอ้ตัวนั้น พุ่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลาซิวไม่ได้แม่ใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ พุ่น ใกล้แห้งแล้วครับพุ่น ปลาใหญ่มีบ่นี่
นั่นน่ะ
นี่ปลาใหญ่มาแล้วนะ โอ้พุ่นนั่นพุ่นน่ะ มันว่ายทวนน้ำนะ ไปเหรอ
เฮ้ยนู่นจะมีปลาดิบนั่นเลย
เอาปลาติดดางเหรอวะ นี่แม่ปลาซิวเนี่ยกระโดดดีดีเลย พุ่นน่ะ
ลงได้ไหมเนี่ย
ลงวะถอดรองเท้าลงมายืนตรงนี้
ไปลงมา
เอาเอา เอาเอารองเท้าขึ้นมาก่อนเอ๊ะ วัว ครับพอพอลงไปยางเบิ่งแล้ว
ตาดูป่า
เออ เฮ้ยอย่าไปเหยียบข้าวต้นข้าว ยืนอยู่ข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวให้มันแห้งค่อยไปจับ อู้ ไหนปลายัง โอ้หัวกบเนี่ย
มันมันลงไป เข้าปลาไป
ไปเดินเดิน
ปลาเดินไปข้างๆไป เดินไปข้างๆเออ โอ้ปลาซิวไหม แม่ใหญ่ ไหน ปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันมันบ่ไปใส่เลยตัวนั้นก็
มันอยู่ตรงนั้นเลยบ่
ก็ไปเหยียบคลองน้ำมันเศร้าไหล
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรมันเนี่ย
ปลาอะไรวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ปลายังวะ เฮ้ยแม่นปลาคอวะล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ปลาดุกเฮ้ย
ไปแล้วไป
ปลาดุกบ่ เออตัวใหญ่ตัวนั้น
ไปนู่นแล้วจ้ะ
ปลาปลาปลาซิวแม่เบิ่ง เออปลาซิวอ่าว เบิ่งอู้ เอาจับเลยเต้ เอาจับไปใส่ให้มันลอยลงไปนั้นเอาใส่ในน้ำมันลอยไปเข้า เอาให้มันลอยอีก โอ้ตัวใหญ่ดิ
อืมอะไรนะ
ปลาซิวอ่าวเออ
อืมไปนู่นอืม
นี่มาแล้ว
นั่นน่ะปลาหยังลงไหม
คุณอ่ะโอ้เปิ้น
ไปเข็งผมนึกว่าหยัง
มันจับที่ที่ที่ก่อน
คุณน่ะปลาแล้วลงไปแล้ว
อืมอืมนู่นดอกเขาอยู่นู่นเลย
เออ
เจ้าไหลลงมาปลาใหญ่
ไม่ต้องไล่ลงมาหรอกให้มันลงมาเอง
ปลาขาว
ปลาปลาขาวบนนี้คุณน่ะ โอ้คุณนะครับกระโดด เบิ่งปลาซิว ติดด่าง ให้แม่ลองยกยกข้าวเบิ่ง ยกขึ้นยกข้าวเบิ่ง <laughs> ท่านติดอยู่
มันบ่ติดเพราะมันมันมันสิถอยขึ้นแบบที่ไหนเนาะ
ในน้อยนี่ มันมันลอยขึ้นกลับขึ้นขึ้น
มันก็มาอะไร
นั่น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 อู้ปลาดุกปลาดุกสีเหลืองคุณนะอู้คุณนะอู้ได้ได้ไหม
ได้ได้
ไหน วางวางก่อน
ไปได้
อ๋อปลาดุกสีเหลืองไอ้เฮ้ยนะครับ มึงเดี๋ยวนะ
เอาไปพุ่นเอาไปพุ่น
อ่า
ได้ได้
เพิ่งปลาดุกครับ ตัวเหลืองเฮ้ยเลย
นั่นก็ยื่นตาต่อกัน
นี่เพิ่ง คุณนะเหลืองเฮ้ยเลย
เดี๋ยวพ่อเขาเต็มเลย
ไป
ทำไมปลาดุกเป็นสีเหลืองอะจ๊ะ
ปลาดุก ปลาดุกหน้าสิแหละสีเหลือง เบื้องหวกนี่อู้ นี่ไหมหวกกบไหม นี่นะ โอ้อย่างงามเลยหวกกบ เอาไปไหนดี ไม่มีที่ใส่ไปเอาที่ใส่มา แล้วมันจะมีมีปลาใหญ่บ่แม่นมีสิมีแค่นี้บ่ปลาใหญ่
นั่น
เอาครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณนะ สีแห้งแล้ว คุณ คุณ น้ำสีแห้งแล้ว ไหนไหนปลาปลาเลย อู้
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
รู้ตัวขนาดนี้เหรอ
นั่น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 อู้ลอยทั่วน้ำไปแล้ว
แต่ เราไม่ใช่ข้าวเลยเนี่ย
ข้าว เป็น ข้าวหวานแล้วน้ำมันท่วมข้าว เราดูตัวใหญ่มันจะลอยมาอีกไหม
ทำไม หน้าตาเล็กจัง
ทำงานเล็กเนาะ
แปลว่า แล้วข้าวตาก็ไม่ได้เยอะดิ
คุณนะ ปลาซิวคุณนั่นมาแล้วนั่นเอาไปยังนี่ คุณนะ ไปแล้วไปแล้ว
อืม
ปลาซิวมันจะมันมันจะกันลอยมาหาเพื่อนมันแล้วหาร่องน้ำแล้วนี่ มีแต่ปลาซิวกับปลาขาวหน่อยหลายเลย
มันจำติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ มันก็ลงมาแล้ว
เดินเดินดูตรงนี้
คุณนะอู้คุณนะกระโดดนะ คุณครับ คุณแต่ปลาซิวอ้าว ปลาขาว
มันยังมองคม
นี่หัวกบ หัวกบหลายนะ เอาตัวนี้บ่ลงไปเลยวะนี่ ปลายังนี่ อือ โอ้ไปกระเดิด ปลากระเดิด คุณครับ
ไป
มีแต่ปลาหน่อย คุณนะเออปลาซิวไหม
ตัด ตัด เล่นเปิดทาง
ซิวกระโดดดงๆเลยครับ โอ้กระโดดหลายเลยซิวแม่ ปอด พูดนะ ให้แต่ปลาแม่ใหญ่เลยปลาซิว มก อ่ะดูปลาใหญ่กัน
มันไม่เห็นแล้ว
เห็นไหมคุณน่ะมันว่ายอยู่คุณน่ะปลาคุณน่ะ มันว่ายตามคลองนี่นะไปดูคลองนี้ก็ นี่น่ะ
ตาระวังอย่าโดนตา
โอ้โหคุณน่ะมันว่ายคุณน่ะ เป็นคลองน้ำเลยนี่คลองน้ำหน่อยๆ เบิ่งยางตามไปเบิ่งครับปลาอีหยัง เอ้ยปลากระเดิด จับเลยเด้จับเลย ปลากระเดิดอันนี้ อันนี้ปลา ปลาปลาซิวตัวใหญ่เลย
ตรงไหน
โอ้ปลาซิวอ่าวใหญ่ตัวใหญ่พุ่นน่ะ มันลอยไปพุ่นน่ะ พุ่นนะครับ พุ่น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 
อยู่นี่
พุ่นลอยไปพุ่น ปลาซิวอ่าว พุ่นน่ะอู้ หลายแต่ปลาซิวซิวอ่าวครับ นี่นะปลาตัวใหญ่มีปลาดุกตัวเดียวนะ อู้พุ่นน่ะฟังพุ่นปลาซิวหลายครับ พุ่นน่ะปลาซิวหลายครับท่านนี้ พุ่นน่ะปลาซิวเต็มเลย ได้ปลาซิวไม่ใหญ่ซ้ำ อ๋อ พุ่นน่ะ หลายครับเออนะปลาซิวครับ พี่พี่พี่น่ะ พี่น่ะมันลอยขึ้นมาทางนี้ ปลาซิวอ่าว อื้อ เต็มเลยปลาซิวอ่าว พุ่น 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 เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ปลาซิวตัวใหญ่แท้ อืม เบิ่งครับปลาซิวไหม โอ้ นี่นะตัวนี้นะ
ไปมันมีบ่มีน้ำไหลมันเลยแล่นขึ้นไป
พูดนะ
ปลาซิวเต็มเลย
ปลาซิวนี่ตัวใหญ่แท้ โอ้นี่นี่มันน้ำหงอยู่ตรงนี้ เบิ่ง พี่นะโอ้ ยินยุ่มเดียวครับนี่ เออยินยุ่มเดียว
ตาปรับปลาซิว
เปิดนี่ไหม ตัวนี้ไหมเบิ่งอู้ใหญ่ครับ ปลาซิวอ่าวใหญ่ครับเนี่ย ปานปลาขาวใหญ่เลย คุณน่ะ เออ
นี่เต็ม
คุณน่ะ <laughs> ตัวใหญ่ ใหญ่ครับปลาซิวอย่างดอกใหญ่อุบาท ลงมาแล้ว นี่นะ เออ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย นะ
มันมีแต่ปลาซิว
ปลาซิวอ่าว